M42 Duster ถือเป็นยานเกราะที่ถูกจัดประเภทอยู่ในหมวดของ Self-Propelled Anti-Aircraft Gun หรือปืนต่อต้านอากาศยานแบบขับเคลื่อนด้วยตนเอง ที่ถูกใช้งานและประจำการในกองทัพสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลาของสงครามเย็น โดยสำหรับการพัฒนาของ SPAAG รุ่นนี้ ได้เริ่มมาจากในช่วงเวลาในขณะที่สงครามเกาหลีกำลังปะทุอยู่ กองทัพสหรัฐได้ตัดสินใจในการเลิกใช้ยานเกราะรุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะรุ่นใดที่มีการใช้และมีพื้นฐานตัวถังมาจากรถถังเบารุ่น เอ็ม ยี่สิบสี่ Chaffee โดยการกระทำนี้กระทำขึ้นเพื่อเป็นการเปิดทางและสนับสนุนการใช้งานรถถังรุ่นที่ใหม่กว่า อย่างรถถัง เอ็ม ซี หนึ่ง Walker Bulldog นั่นเอง โดยทางกองทัพสหรัฐได้เลือกที่จะพัฒนาปืนต่อต้านอากาศยานรุ่น M สี่สิบสอง Duster ขึ้นมา ก็เพื่อต้องการนำ SPAAG รุ่นนี้ มาทำหน้าที่แทนปืนต่อต้านอากาศยานรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม สิบเก้า ที่มีการใช้พื้นฐานตัวถังมาจากรถถัง เอ็ม ยี่สิบสี่ Chaffee นั่นเอง โดยได้มอบหมายการผลิตและการพัฒนา SPAAG รุ่นใหม่นี้ ให้กับบริษัท General Motors Corporation เป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาต่อไปโดยสำหรับลักษณะพื้นฐานของ SPAAG รุ่นนี้ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนตัวถังของรถถัง เอ็ม ซี หนึ่ง Walker Bulldog และทำการติดตั้งอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่รุ่น เอ็ม สอง เอ หนึ่ง ขนาดลำกล้อง สี่สิบ มิลลิเมตรจำนวน สอง กระบอกลงไปณบริเวณวงแหวนป้อมปืนของรถถัง เอ็ม ซี หนึ่ง และนอกจากนี้ SPAAG รุ่นนี้ยังได้ทำการติดตั้งอาวุธรองเป็นปืนกลรุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เอ สี่ ขนาดลำกล้อง เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร หรือในบางกรณีก็ได้มีการเปลี่ยนไปใช้เป็นปืนกลรุ่น เอ็ม หกสิบ ขนาดลำกล้อง เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ซึ่งจะติดตั้งเอาไว้ในบริเวณด้านหลังของป้อมปืน เพื่อใช้สำหรับในการเป็นอาวุธป้องกันตัวในระยะประชิดนั่นเอง นอกจากนี้ในบริเวณรอบๆฐานป้อมปืนของยานเกราะ เอ็ม สี่สิบสอง Duster ก็ยังเป็นที่เก็บกระสุนชนิดต่างๆสำหรับปืนต่อต้านอากาศยานรุ่น เอ็ม สอง เอ หนึ่ง และประกอบกับยังเป็นพื้นที่เก็บปากกระบอกลำกล้องสำรองของปืนใหญ่ เอ็ม สอง เอ หนึ่ง จำนวน สอง ลำกล้อง โดยใช้เป็นอะไหล่สำรองในกรณีที่เกิดการชำรุดหรือความเสียหายที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับตัวปืนใหญ่นั่นเอง และมิหนำซ้ำปืนต่อต้านอากาศยานแบบ เอ็ม สี่สิบสอง Duster ก็ได้มีการใช้พลประจำรถอยู่ทั้งหมด หก นาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชาการยานเกราะ หนึ่ง นาย พลปืน หนึ่ง นาย และพลบรรจุกระสุนอีก สอง นาย โดยทั้ง สี่ นายนี้จะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในส่วนของป้อมปืนของยานเกราะ เอ็ม สี่สิบสอง Duster และสำหรับในส่วนของพลขับและผู้ช่วยพลขับซึ่งนับว่าเป็นพลประจำรถคนที่ ห้า และคนที่ หก จะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในส่วนตัวถังของยานเกราะ เอ็ม สี่สิบสอง Duster นั่นเองครับซึ่งโดยสำหรับปืนต่อต้านอากาศยานแบบ เอ็ม สี่สิบสอง Duster ก็ได้เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โดยถูกใช้งานทั้งในส่วนของกองทัพบกสหรัฐ ทั้งในส่วนของหน่วยพิทักษ์มาตุภูมิหรือ National Guard และในส่วนของนาวิกโยธินสหรัฐนั่นเอง โดยตลอดระยะเวลาที่ SPAAG รุ่นนี้ได้มีการผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง และสิ้นสุดลงในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ทางบริษัท General Motors Corporation ก็ได้มีการผลิต SPAAG เอ็ม สี่สิบสอง Duster ออกมาไม่ต่ำกว่า สามพันเจ็ดร้อย คันนั่นเอง ซึ่งถึงแม้ตัวเลขในการผลิตจะมีจำนวนถึงหลักพัน แต่เหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนและจุดแตกหักของปืนต่อต้านอากาศยานรุ่นนี้ก็ได้เริ่มขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ ห้าสิบ กองทัพสหรัฐได้ข้อสรุปแล้วว่าปืนต่อต้านอากาศยานแบบทั่วไปไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปหลังจากการเข้ามาของยุคเครื่องบินไอพ่นและระบบป้องกันภัยทางอากาศจากพื้นสู่อากาศแบบจรวดแซมทำให้ด้วยเหตุนี้ SPAAG แบบ เอ็ม สี่สิบสอง ก็ได้ถูกปลดประจำการออกจากกองทัพสหรัฐไปในปีคศ หนึ่งพันเก้ ร้อยหกสิบสาม ซึ่งเหลือไว้เพียงแค่กองพันที่ สี่ กรมทหารปืนใหญ่ป้องกันภัยทางอากาศที่ ห้าหนึ่งเจ็ด ที่ประจำการอยู่ในปานามาที่ยังมีการเลือกใช้ปืนต่อต้านอากาศยานแบบ M สี่สิบสอง Duster ต่อไปนั่นเอง ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อสงครามเวียดนามได้ปะทุขึ้น กองกำลังทหารของอเมริกาได้ถูกส่งไปรบที่เวียดนามเพื่อทำการช่วยเวียดนามใต้รบกับฝั่งเวียดนามเหนือ โดยตลอดการรบที่เวียดนาม ขีปนาวุธแบบแซมหรือ เอ็ม ไอ เอ็ม ยี่สิบสาม Hawk ก็ได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่มีขีดความสามารถมากพอ ในการรับมือและสกัดกั้นกับอากาศยานที่บินในเพดานต่ำ ส่งผลให้ทางกองทัพสหรัฐจำเป็นจะต้องเรียก SPAAG รุ่น M สี่สิบสอง Duster กลับเข้ามาประจำการโดยทันที โดยในฤดูใบไม้ร่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เอ็ม สี่สิบสอง Duster กลุ่มแรกก็ได้เดินทางมาถึงเวียดนาม และเริ่มมีบทบาทสำคัญในภารกิจต่อต้านอากาศยานของฝ่ายเวียดนามเหนือ และภารกิจในการเป็นปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานที่ใช้สำหรับในการโจมตีภาคพื้นดิน และใช้สำหรับในการสนับสนุนการโจมตีของทหารราบในสนามรบได้อีกด้วยนั่นเอง ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อสงครามเวียดนามได้ยุติลง บรรดาปืนต่อต้านอากาศยานแบบ เอ็ม สี่สิบสอง Duster ที่ทำการขนส่งมาจากสหรัฐอเมริกาก็ได้ถูกส่งมอบให้กับชาติพันธมิตรของอเมริกาได้ทำการใช้งานต่อไป ซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในชาติที่ได้รับ เอ็ม สี่สิบสอง Duster เข้ามาประจำการภายในประเทศด้วยเช่นกัน และนอกจากสมรภูมิในสงครามเวียดนามแล้ว ปืนต่อต้านอากาศยานแบบ เอ็ม สี่สิบสอง Duster ก็ยังได้เข้าร่วมรบและผ่านศึกสงครามเล็กน้อยใหญ่อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสงครามจีนและเวียดนามในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สงครามกลางเมืองเลบานอนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเอง และในท้ายที่สุดกองทัพสหรัฐก็ได้ทำการปลดประจำการปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานแบบ เอ็ม สี่สิบสอง Duster ลงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อันเป็นการยุติการใช้งานปืนต่อต้านอากาศยานที่เกรียงไกรที่สุดรุ่นนี้รุ่นหนึ่งนั่นเองและทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของปืนต่อต้านอากาศยาน เอ็ม สี่สิบสอง Duster นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลจำเพาะของปืนต่อต้านอากาศยานแบบ เอ็ม สี่สิบสอง Duster มีการใช้พลประจำรถอยู่ทั้งหมด หก นาย ได้แก่ผู้ขับบัญชาการยานเกราะ หนึ่ง นาย พลปืน หนึ่ง นาย พลบรรจุกระสุนอีก สอง นาย พลขับ หนึ่ง นาย และผู้ช่วยพลขับอีก หนึ่ง นาย ในส่วนข้อมูลทั่วไปของปืนต่อต้านอากาศยานแบบ เอ็ม สี่สิบสอง Duster มีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดแปด ตัน มีความยาวทั้งหมด ห้าจุดแปดสอง เมตร มีความกว้างอยู่ทั้งหมด สามจุดสองสาม เมตร มีความสูงทั้งหมด สองจุดแปดห้า เมตร ใช้เครื่องยนต์รุ่น หก สูบ แอร์คูล ให้กำลังแรงม้า ห้าร้อย แรงม้า ใช้ช่วงล่างแบบ torsion bar มีระยะปฏิบัติการได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง และทั้งหมดก็เป็นในส่วนข้อมูลจำเพาะของปืนต่อต้านอากาศยานแบบ เอ็ม สี่สิบสอง Duster นั่นเองครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของปืนต่อต้านอากาศยานแบบ เอ็ม สี่สิบสอง Duster ปืนต่อต้านอากาศยานจู่โจมนั่นเองครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe บริเวณด้านขวาล่างของมุมจอ เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ผู้จัดทำทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาอีกนั่นเอง และสำหรับวันนี้ตัวของ Captain O Story ขอตัวลาไปก่อนนั่นเอง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ